สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะ 4 ประตูหล่อๆนะคะ ราคาประหยัดด้วยค่ะทุกท่าน ท่านใดมองหา 4 ประตูไปใช้นะคะ หรือว่าท่านเป็นครอบครัวใหญ่มีหลายคนค่ะ 4 ประตูไปใช้เลยนะคะ ด้านหลังบรรทุกได้ค่ะ ห้องโดยสารกว้างขึ้นลงสะดวกด้วยนะคะ คันนี้นะคะ รถ Isuzu D-Max 4 ประตู รถปี 04 ค่ะ เครื่อง 3,000 ซีซี เกียร์ธรรมดาค่ะ รถสมบูรณ์พร้อมขับเลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยค่ะ ช่วงล่างไม่มีเสียงดังนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ เลขไมล์ 342,000 กิโลเมตรนะคะ รถพร้อมใช้งานค่ะ เอกสารมีครบพร้อมโอนด้วยนะคะ ภาษีปี 68 ต่อไว้เรียบร้อยเลยค่ะทุกท่าน ราคาคุ้มๆนะคะ สภาพเกินราคาค่ะ พร้อมใช้พร้อมขับแบบนี้นะคะ สนใจดูรถทดลองขับหรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เรามีเบอร์โทรคนขายใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ ท่านโทรคุยโดยตรงเลยนะคะ นัดไปดูรถกันด้วยค่ะ เพื่อจะได้ตรวจสอบทั้งรถทั้งเอกสารให้ชัดเจนนะคะ ได้สบายใจทั้งกับผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ แอดมินนำเสนอเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ